เอาละครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆชาว Seven Knights กันทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้เรามาอัปเดตทีมตีปราสาท เอ่อคริสกันเนาะว่ามีแนวทางเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างหลังจากที่เราได้บิสกิตมานะครับบิสกิตเนี่ย ก็ จะมาแทนในส่วนของอสุรากับ ตัวลดเกาะนะครับ ใครมีวานเนซ่าหรือเอสเนาะก็จะแทนตำแหน่งนี้ไป เพราะว่าน้องบิสกิต มี เดี๋ยวนะ โอเคน้องบิสกิตเนี่ยมีลดเกาะนะครับ แล้วก็ มี buff เพิ่มอัตราจุดอ่อนทำให้ตัว damage เราเนี่ย ตีโดนตัวที่เลือดน้อยโดยไม่ต้องปักหัวได้แล้วนะครับ เราก็จะถอดอสุราออก แล้วก็ถอดตัวลดเกาะอย่างวานิซ่าออก ทีเนี้ยเราจะมีตำแหน่งฟรีเข้ามาในทีมนะครับ เเราก็จะใส่เป็นมิโฮะ เนาะ ส่วนมิโฮะเนี่ยมีในส่วนของแปะ เวทเบาบางนะครับ ก็จะแทนในส่วนของเอสปาดาไปในตัวเลยเนาะ แต่เอสปาดาเนี่ยมันจะแปะแรงกว่านะครับ แต่เราไม่มีอสุราแล้วเนี่ยเอสปาดามันก็จะแปะไม่โดน เราก็ต้องเอาออกนะครับ โอเค ทีนี้ขาดอีกหนึ่งตัวใส่เป็นอะไรนะครับ ก็อีกหนึ่งตัวเนาะ ก็ใส่เป็นลีน่านะครับมาฮิวช่วยแล้วก็ลีน่าที่
สอดประสานเป็นหนึ่งเดียว
ซี สอง เนี่ย มันจะมีเพิ่มความเสียหาย Critical ด้วยนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตำแหน่งทีมประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเค ต่อไปเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับ ก็สัตว์เลี้ยงถ้าใคร ใช้ทีมเวทก็ใช้เป็นน้องโน้ตเนาะ น้องโน้ตเนี่ย จะต้องเอ่อที่หกดาวนะครับ มันจะเพิ่มปริมาณพลังโจมตีเวทเนี่ยอยู่ที่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เท่ากับยอนจิ เลย อ่า ยอนจิก็เพิ่ม สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่ายอนจิเนี่ย status ทั้งสามอันด้านล่างเนี่ยครับ มันจะน้อยกว่า โน้ตที่บวกห้า ใครที่มีโน้ตหกดาวบวกห้า ใช้แทนยอนจิสี่ดาวบวกห้าได้ เอ่อยอนจิจะใช้ได้ตอนที่เราเป็นห้าดาวบวกห้าขึ้นไปนะครับ สัตว์เลี้ยงทองจะมาแทนสัตว์เลี้ยงม่วง เมื่อมัน เอ่อห้าดาวบวกห้าขึ้นไปนะครับ อันนี้เป็น น่าจะรู้กันทุกคนอยู่แล้วแหละนะครับ โอเค ต่อไปเป็นการเคลียร์ wave ก็ wave แรกจะใช้เป็น รีโอนะครับ แล้วก็ใช้เป็นมิโฮะช่วยกันเคลียร์ wave นะครับ เดี๋ยวค่อยไปว่ากันหน้างานอีกทีนึงว่า มันไหวหรือเปล่า ถ้าไม่ไหวแล้วก็ค่อยๆตีไปก็ได้ครับ ค่อยๆนวด โอเค ไป โอเค แรงไม่พอนะทุกคน ขาดนิดนึง โอเค wave สองเนี่ยหนักกว่า เพราะว่า wave สองเลือดเยอะกว่านะฮะ โอเค โอเค ปล่อยมันนวดไปก่อน โอเค จบพอดี มาเราก็ buff เลยนะครับ buff อัตราจุดอ่อนปาสคาลมันจะได้ซูมโดนนะ
ความมืดจากนรกจะกลืนกินแก
โอเค ลดเกาะไป
ปีกแห่งความมืด
ลีโอเราจะบางมากๆนะครับ เพราะเราเล่นเป็นเซต damage ถ้าใครไม่ไหวเนี่ย เล่นเป็นเซต เอ่อบล็อกก็ได้นะครับ แล้วก็ยืนทนไป จะเคลียร์ wave แรก wave สองนานหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไร เราได้เข้ามายิงเนี่ยก็พอแล้วนะครับ มี new subscribe ขึ้นมาด้วย โทษทีนะสำหรับเสียงรบกวน แล้วเราฮิวหน่อยนะครับ หลังจากซูมรอบนี้ โอเค แต้มเราห้าแสนเป็นที่เรียบร้อย ซูมสองครั้งห้าแสนเลยนะครับ โอเค เราฮิวหน่อย ลีโอเราจะตายแล้ว
ความมืดจากนรกจะกลืนกินแก
เรารีของปาสคาลก่อน เพราะว่าเราจะเน้น cooldown นะครับ
ลงนรกไปซะ
โอเค buff ยังอยู่บนหัว ไม่ทัน ต้อง buff ใหม่ อ่ะ วันวน buff ใหม่ไปเลย โอเค
ความมืดจากนรกจะกลืนกินแก
โอเค ลีโอยืนไม่ไหวแล้วนะตอนนี้ แต่ไม่เป็นไรมันมีตายเกิดที่หกดาวนะครับ ไม่ใช่ ที่หกดาวฟ้าจะมีตายเกิดเนาะ ก็ ไม่น่าใช่ปัญหาอะไร โอเค เราได้ซูมอีกทีนึง ก็น่าจะจบแล้วนะครับสำหรับ รอบนี้
ความมืดจากนรกจะกลืนกินแก
ลีโอเราตายแล้วแต่ไม่เป็นไร
พลังของจักรพรรดิ
โอเค เก้าแสนนะครับ ไม่ถึงหนึ่งล้านนะ อีกนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ประมาณนี้แล้วกันเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆที่กำลังจะตีปราสาทคริสว่ามีแนวทางการจัดทีมยังไง ทีมที่ไม่มีบิสกิตก็จะไปดูอีกคลิปหนึ่งก่อนหน้านี้นะครับ ใครที่มีบิสกิตแล้วหน้าตาทีมมันก็จะประมาณนี้นะครับ ทุกคนสามารถบิวลีโอเป็นตัว damage ช่วยได้ เพื่อมาเคลียร์ wave หนึ่ง wave สอง กับมิโฮเนี่ย ถ้าถ้าอยากเคลียร์ wave หนึ่ง wave สอง เร็วๆนะครับ ก็ให้บิวเป็นตัว damage ไปเลยนะครับ แล้วก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับทีมตีปราสาทคริสนะครับ ไม่มีอะไรลีโอมากันเดส แล้วก็วันคริสเนี่ยจะใช้ดีมเอ่อ damage เป็นตัวกายภาพก็ได้เวทก็ได้ที่เป็นเป้าเดี่ยวนะครับ เพราะว่าคริสเนี่ยไม่มีการ damage เป้าเดี่ยวนะครับ มีแต่การห้าเป้าเนาะ แล้วก็ไม่ได้ลดพวก damage เวทกับเวทหรือกายนะครับ ได้ทั้งสองดาได้ทั้งสองประเภทเลยสำหรับ damage โอเค เป็นแนวทางหนึ่งแล้วกัน เพื่อนๆก็ไปปรับใช้กันนะครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย